ในขณะที่คนอื่นทำออเดอร์ละพัน มิลินได้แซงคนอื่นไปแล้วสามสิบออเดอร์ Recreate ก็คือการเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เนี่ย การที่จะปรับตัวเองเป็นคนใหม่ การที่จะปรับในเรื่องของทัศนคติ ปรับในเรื่องของการค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะจะมาพูดถึงในเรื่องของสี่วิธีในการที่จะทำให้ธุรกิจขาขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ รวมถึงนะไม่ใช่ธุรกิจก็ได้ อาจจะเป็นแบบเออเป็นเป็นชีวิตก็ได้ ให้ทำให้เราเป็นคนขาขึ้นตลอดเวลา สี่วิธีนะคะในการที่จะทำธุรกิจเป็นขาขึ้นตลอดเวลา จากประสบการณ์ของตัวเองเนี้ยเริ่มรู้แล้วว่าแล้วการที่ธุรกิจอะทำไปแล้วมันจะต้องตกลงแบบนี้หรือเปล่า ทุกครั้งหรือเปล่า ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำสี่อย่างต่อไปนี้นะคะ ก็คือข้อแรกนะคะ คุณจะต้องถามตัวเองนะ เราจะ recreate ตัวเองได้อย่างไรบ้างในแต่ละวัน recreate ก็คือการเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เนี่ย การที่จะปรับตัวเองเป็นคนใหม่ การที่จะปรับในเรื่องของทัศนคติ ปรับในเรื่องของการหาความรู้ ปรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง การพัฒนาตัวเองเนี่ย คุณจะสามารถ recreate ตัวเองได้อย่างไรบ้าง อย่างตัวมิลินน่ะ มิลินทำตัวธุรกิจอันนั้นพอมัน fade ไปปุ๊บ มิลินไม่จมกับมันเลย ไม่จมกับมันเลย มิลินเปิดร้านใหม่ทันทีนะคะ เป็นเอ่อชื่อไอสตางค์บอกให้ก็ได้ไอสตางค์นะคะ เออไอแล้วก็สตางค์นะคะ เป็นเออมิลินตั้งเองนะไอสตางค์นะคะ แล้วก็มิลินเปิดไอสตางค์สองขึ้นทันทีเลยหลังจากที่ถูกปิด มิลินไม่ได้นั่งเศร้าโศกเสียใจเลยนะ เพราะว่ารู้แล้วว่ามันเป็นกระแส รู้แล้วว่ามันเป็นธุรกิจที่เดี๋ยวก็มีคนเข้ามานะคะ แล้วมิลินเปิดเพจใหม่ทันที เพราะว่ามิลินรู้ว่าคู่แข่งแกล้งคู่แข่งแกล้งปุ๊บโดนปิดอย่างเงี้ยมิลินเปิดถัดใหม่ทันทีนะคะ เป็นร้านที่สองไอสตางสองแล้วประเด็นคือมิลินอ่ะเออเหมือนให้ทีมงานอ่ะพยายามพยายามตอนนั้นบอกแบบบอกแฟนว่าให้เก็บฐานข้อมูลเก่าลูกค้าไว้ เพราะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเรายังสามารถเรายังสามารถเอ่อ contact เขาไปว่าเราเปิดเพจใหม่นะนู่นนี่นั่น แต่ณตอนนั้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแฟนมิลินไม่ได้เก็บเออแฟนมิลินไม่ได้ไม่ได้ทำตามที่มิลินบอกนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่มีฐานข้อมูลลูกค้า พอเราไม่มีฐานข้อมูลลูกค้านะคะ มิลินให้เปิดเพจชื่อเดิมแต่ใส่สองเข้าไป ไอสตางค์สองใครที่ยัง search หาแปลว่าเขาจะเจอถูกปะแต่ว่ามันไม่ใช่ชื่อเดิม เพราะฉะนั้นก็ไล่ลงสินค้าใหม่ แต่ทีนี้ว่ามันไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าอันนั้นมันค่อนข้างใช้เวลาสร้างนาน มิลินสร้างจากการที่มันเป็นธนบัตรเก่าธนบัตรสะสมนะ แต่ว่ามันมาทำเงินตอนช่วงที่ที่บอกนั่นแหละว่ามันมันมีการที่แบบคูปองต่างๆเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมิลิน recreate ตัวเองทำใหม่ทำใหม่เลยคิดใหม่เลยทำใหม่เลยนะคะ แล้วก็ไปเอ่อ ตอนนั้นก็ ไปหาธุรกิจใหม่ทำเลย ซึ่งมิลินเคยทำธุรกิจพวกที่เป็นแบบ เกี่ยวกับเส้นผมด้วยนะ ณ ตอนนั้นอ่ะ พอมิลินจบจากธุรกิจนี้มิลินไปหาธุรกิจใหม่เลย ก็คือว่าไปหาธุรกิจเรื่องตัวแทน ตัวแทนทำอย่างไร แล้วก็เคยไปเป็นตัวแทนของการขายเอ่อเซรั่มเซรั่มผมอย่างเงี้ย ไปดูระบบตัวแทนดิว่าเขาเอ่อ run ตัวแทนแบบไหน ว่าเขาต้องสั่งของแบบไหน ว่าเขามี product แบบไหน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเอ่อธุรกิจมันเป็น one to one ใช่ไหม แต่ว่ามิลินต้องการ one to many ที่อาจจะไม่ต้องดูเรื่องผลิตตลอดเวลา แต่ดูเรื่องขาย มิลินก็โดดเข้าไปทำธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจตัวแทนเขาเรียกธุรกิจตัวแทนละกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา recreate ตัวเองได้อย่างไรบ้าง ถ้าเรา recreate ตัวเองได้ตลอดเวลา แปลว่าอะไรคะ ธุรกิจตรงเนี้ยมันมันจะลงไหมอะเรามีธุรกิจหนึ่งที่มันเริ่มจะหัวมันจะปักลง แต่เรามีธุรกิจใหม่ขึ้นมา เรามีธุรกิจใหม่ขึ้นมาอีก มันจะลงก็ลงไปสิ ถูกปะ ถ้าเรา recreate ตัวเองได้ เราพอตรงนี้มันลงแต่ตรงนี้มันขึ้นมาแล้วนะ get ปะ พอตรงเนี้ย พออันนี้มันเริ่มลงแต่อันใหม่เรามาแล้วนะ เรามีมารอแล้วนะ หรือเราพัฒนาอันนี้ไม่ให้มันหักหัวลงเลยก็ได้ ถ้าเรา recreate ตัวเองได้ ถ้าเราเรียนรู้ได้ เรียนรู้เพิ่มเติม ถ้าเราหาวิธีการได้ ถ้าเราหาไอเดียได้ ถ้าเราเปลี่ยน mindset ได้ เราจะไม่มีทางที่จะตกลงมา ข้อสองนะ ก็คือว่าให้ถามตัวเองอีกนั่นแหละ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่อง how to ก็จริงนะ แต่มันจะแฝงไปกับ mindset ถูกปะ ให้ถามตัวเองอีกเหมือนกัน ว่าเราเนี่ยจะทำให้ลูกค้าดีขึ้นอย่างไร นะ จะเซิร์ฟให้ดีขึ้นได้อย่างไร เซิร์ฟก็คือ service อะค่ะ ก็คือเอ่อตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างไรบ้าง เซิร์ฟลูกค้าให้ดีขึ้น กว่าเดิมได้อย่างไร อย่างเช่นเค้กมิลินเนี่ย มิลินจะทำยังไงให้มันดีขึ้น ทำยังไงให้มันแตกต่างขึ้น ทำยังไงให้ลูกค้าพอใจมากขึ้น ทำยังไงอย่างเงี้ย มิลินต้องมีอะไรบ้าง เขาถึงพอใจมากขึ้น เขาถึงใช้บริการเราได้ดีขึ้น มิลินแบบ นอกจากให้เขาออกแบบเองเนี่ย มันมีอะไรอีก คนเริ่มตามมาละ มิลินไม่ไปแข่งเรื่องยอดขายเค้กก็ได้ มิลินไปแข่งในเรื่องของ prop อย่างที่เคยบอกอะ เรื่องกล่องเซอร์ไพรส์ เรื่องลูกโป่ง มันได้เซตพวก พวกลูกโป่งเนี่ย บางที สองพัน บาท เนี่ย ขายเค้ก สามพัน ขายลูกโป่ง สองพัน ได้ ห้าพัน ละ คุณจำเป็นต้องไปแข่งในจุดที่ ที่คนเข้ามาเยอะไหม หรือตอบโจทย์ในแง่ของการทำเค้กด่วนได้ทำเค้กทันเวลา ได้ไหมในเรื่องของแบบเราตอบโจทย์แบบมหึมาขี่ตีลังกาแบบว่าคุณจะเอาแบบขี่คอการตีลังกาการมือข้างซ้ายจับหัวของคนนี้จับเข่าของคนนั้นอย่างเงี้ย หรือจะเป็นอะไรที่เขาเอาไปใช้แล้วเขาจะนึกถึงเราอีกเราทำยังไงให้มันดีขึ้นได้ในแต่ละวันอย่างเช่นคนที่ซื้อไปเขาจะมีปัญหาอะไรเขาวิ่งหาไฟแช็กเหรอโอเคเราเอาไฟแช็กไปคุณจะต้อง smooth มากที่สุดในการที่คุณจะใช้สินค้าเรา โอเคคุณเอาจานไปคุณไม่มีช้อนเหรอคุณเอาช้อนไปมีดไปคนอื่นให้แต่มีดกับเทียน แต่ร้านเราให้จานให้ช้อนให้ส้อมให้ไฟแช็กไปด้วย แล้วก็ไปดูดีว่าลูกค้าเราเนี่ยคนที่ไว้ใจเราแล้วเนี่ยเราจะตอบโจทย์ยังไงให้เขา ไม่ไปจากเราได้อีกเพราะฉะนั้นถามว่ามิลินต้องเซิร์ฟลูกค้าเยอะไหมไม่จำเป็นถ้ามิลินเซิร์ฟให้เขาต่อบิลเนี่ย ได้แบบ ได้แบบสมมติเป็นหมื่น สองหมื่น หรือสามหมื่น แต่ในขณะที่คนอื่นทำออเดอร์ละพัน มิลินได้ แซงคนอื่นไปแล้วสามสิบออเดอร์ ถูกปะ แล้วทำยังไงอะ ทำยังไงมิลินถึงจะได้สามหมื่นบาท ทำยังไงมิลินถึงจะได้ออเดอร์แล้วสามหมื่นทำไมถึงมิลินต้องไปดูในเรื่องของการเอ่อเป็นเซ็ตลูกโป่ง เพราะว่าอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างอีกถ้าในกรณีที่นอกจากมิลินเป็นคนขายเค้กอย่างเดียวมิลินทำอะไรได้อีก อย่างที่บอกมิลิน recreate ตัวเองเป็นอะไรได้อีกสิ่งที่มิลินมีมิลินช่วยใครได้อีก มิลินใช้ความรู้ที่เรียนมาเพื่อแก้ปัญหาร้านเพื่อแก้ปัญหาการลงทุนของมิลินมิลินสามารถ turn ตัวเองไปเป็นที่ปรึกษาได้ไม่จำเป็นต้องขายเค้กอย่างเดียวมันมีความท้าทายมันมีความสนุกสนานให้ทำอีกเยอะมากถ้าวันนี้นะวันนี้มีคนจะเข้ามาเยอะแยะมากมายทำไมมิลินไม่กลัว เพราะว่ามันมีอะไรให้ทำอีกตั้งเยอะ นะถ้าเกิดในแง่ของที่ปรึกษามิลินตอบโจทย์ใครได้ คิดอ่ะวิธีคิดทำยังไงให้คุณมีพลัง ทำอ่ะเอามีเพื่อนร่วมทางหน่อย มิลินเป็นเพื่อนร่วมทางให้คุณ ก็ได้คือบางคนทำไปแล้วทำตัวคนเดียวทำเองแล้วท้อ มิลินเป็นมิลินเป็นมิลินถึงเข้าใจคนไงว่าเออบางทีนะเราก็มีเรื่องหลายๆเรื่องเหมือนกันไม่ใช่เรื่องธุรกิจอย่างเดียวนะบางคนต้องการคนช่วยรับฟัง เหนื่อยจังเลยที่บ้านก็ไม่เป็นใจสามีก็ไม่เป็นใจลูกก็ไม่เป็นใจแต่เราเนี่ยเราคือแบบช่วยรับฟังกูหน่อยเหอะ บางทีคนต้องการแค่นั้นว่าเออวันนี้เหนื่อยมากๆเลยว่าแต่ว่าต้องการอะไร ให้คนช่วยคิดบางทีทำคนเดียวก็คิดไม่ได้คิดไม่ออกจะตอบโจทย์เขายังไงหรือคิดแล้วหาไอเดียให้หน่อยช่วยหาไอเดียหน่อยเพราะว่าจะไปเปลี่ยนสิ่งที่เสพอ่ะจะไปเรียนรู้อ่ะไม่ได้หรอกไม่มีเวลาขนาดนั้น ถามตัวเองแล้วถ้ามิลินเป็นที่ปรึกษามิลินจะให้อะไรคุณได้ มิลินจะเซิร์ฟอะไรให้คุณได้ อย่างเงี้ย ถามตัวเองว่าจะทำ product ยังไง ให้พรีเมียมขึ้นอีก เรื่องที่แล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกค้าใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ product แล้วนะ ให้พรีเมียมขึ้นอีกทำยังไง หรือให้มันมีฟังก์ชันที่ดีขึ้นอีกอะทำยังไง ที่จะไปเก็บแพง เพราะเรารู้ว่าราคาเป็นส่วนหนึ่งของยอดขาย ยอดขายเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจ เพราะฉะนั้นน่ะการที่ทำให้ธุรกิจมันขาขึ้น คุณก็ต้องย้อนกลับไปดูเรื่องพวกนี้ด้วย ถามตัวเองตลอดเวลานะคะ ว่าจะทำให้หนึ่งตัวเรา สองคือลูกค้า สามคือตัว product ข้อสี่นะคะ ข้อสุดท้ายนะ จะทำยังไงให้คนรู้จักเยอะๆ บอกว่าตอนนี้ออนไลน์ทำได้ คือคนขึ้นมาบนโลกของออนไลน์ เพราะว่าข้อนี้นั่นเอง การที่คุณมีฐานแฟนมีผู้ติดตามเยอะอย่างเงี้ย มันจะทำให้ทำไมคะ มันจะทำให้คนรู้จักเยอะ บอกเลยว่ายอดขาย มันคือจำนวนลูกค้าถูกไหม คูณราคา ยอดขายมาจากตรงนี้ ถ้าเกิดว่าร้อยคนในราคาพันหนึ่ง เราก็จะได้แสน พันหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าขายพันหนึ่งก็เท่ากับว่าคุณได้ยอดหนึ่งล้านบาทละ ถามตัวเองว่าทำยังไงคนจะเห็นเราเยอะๆ เราต้องออกมาทำอะไรบ้าง ถูกไหม เพราะว่ามันคือจุดที่สำคัญจุดหนึ่งในสมการเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำตรงนี้ไม่ได้ อย่างน้อยคุณมีในเรื่องของราคา มีในเรื่องของข้อสามเนี่ย ทำ product ให้พรีเมียม พรีเมียมก็คือการขายแพงขึ้นใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณมีในเรื่องของราคา คุณไม่ต้องหาลูกค้าเป็นพันก็ได้ แต่คุณเปลี่ยนออเดอร์พันเป็นหมื่นหนึ่งเนี่ย ก็ได้ ตรงนี้ก็จะเหลือร้อยหนึ่ง ก็ได้ล้านเหมือนกัน มันคือ key หลักในสมการ ข้อหนึ่งถึงข้อสี่มันคือ key หลักในสมการ ก็คือจำนวนลูกค้า สินค้าของเรา ตัวเรา พวกนี้มันคือ key หลักในสมการพวกนี้ เพราะฉะนั้นสี่ข้อนี้นะคะ ที่มิลินบอกให้คุณถามตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าหนึ่งก็คือตัวเราเองนะ ตัวเราเอง มิลินสรุปให้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปละ หนึ่งก็คือตัวเอง เรา recreate ตัวเองได้อย่างไร เราต้องพัฒนาอะไรบ้าง เราอยากได้รายได้ที่เพิ่มขึ้น สมมุติหลักแสนเป็นหลักล้าน ตัวเราเองจะมีความรู้เดิมได้ไหม ใช้ทักษะเดิมๆ ผลลัพธ์เดิมๆ แต่อยากที่จะเปลี่ยนเป้าหมาย อยากที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์อ่ะ มันได้หรือเปล่า นะ เราใช้ความรู้เดิมๆอย่างเงี้ย ทำเดิมๆเหมือนเดิมเลย แต่คุณน่ะอยากจะเปลี่ยนเป้าหมายจากหนึ่งแสนไปเป็นหนึ่งล้าน ฮัลโหล มันได้ด้วยหรอ ถ้าได้อะคือคนอื่นก็ทำไปหมดแล้ว คนอื่นก็ประสบความสำเร็จหมดแล้วถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะเปลี่ยนก็คือคุณต้อง recreate ตัวเองก่อนอันดับแรกเองหนึ่ง สอง คุณไปดูในเรื่องของลูกค้าจะเซิร์ฟเขายังไง เพราะว่าลูกค้าถือเงินของเราอยู่ เราทำไมต้องไปเซิร์ฟเขา เราทำไมต้องแก้ปัญหาเขา เพราะว่าเราอยากได้เงินเขา การแก้ปัญหาให้เขาได้เขาก็ยอมจ่ายถูกปะอ่า เรื่องของ product ทำให้พรีเมียมได้ยังไง ทำให้แตกต่างได้ยังไง ทำให้เป็นแบบมีอะไรใหม่ๆได้ยังไง เราจะได้เก็บเงินได้มากขึ้น เราจะได้คือเป็นขาขึ้นตลอดเวลานะ ส่วนข้อที่สี่ข้อสุดท้ายก็คือปริมาณให้คนเห็นเยอะๆเนี่ย เพราะว่ามันคือจำนวนลูกค้ามันคือ key หลักเลย ทำไมเนี่ยบางคนก็ไป TikTok ตอนนี้ หรือบางคนก็อยู่ใน Facebook แล้วทำไม่ขึ้นก็แบบใช้แพลตฟอร์มอื่น เขาถึงหาวิธีการต่างๆนานาเนี่ยมาเพื่อทำให้คนเห็นเยอะๆ เพราะมันคือ key สำคัญ key หนึ่งในการที่จะทำให้ยอดขายมันเพิ่มขึ้น นั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ ในเรื่องสี่วิธีเอาไปลองทำกันดูนะว่าทำอย่างไรนะคะ ให้แบบให้คุณแบบเป็นขาขึ้นตลอดเวลาเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีคลิปอื่นๆที่มิลินใช้ในการที่ทำตัวเองขึ้นไปอย่างเงี้ยให้ได้ตามเป้าหมายเงี้ยก็มีอีกหลายคลิปเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจที่จะให้มิลินแบบว่าช่วยดูนะคะแล้วก็ถามในเรื่องของคอร์สเข้ามามิลินพูดเร็วๆเลยนะว่าหนึ่งมิลินมีเรื่องของอ่า private consult เป็นที่ปรึกษาแล้วก็มาช่วยกันตั้งเป้าหมายหาวิธีการนะคะ ดูความเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ทำอยู่หรือว่าจะต่อยอดธุรกิจอย่างไรนะคะ ให้ขึ้นไปตามที่เราแผนไว้อย่างเงี้ยคือมาทำร่วมกันนะ แล้วก็ติดตามผลให้นะคะ จากตอนแรกมิลินหนึ่งเดือน คนที่ล่าสุดที่ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนนะคะ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยน จากหลักแสนเป็นหลักล้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มิลินก็คิดว่าเออเขาไปไวมากๆเลยมิลินแผนว่าหนึ่งเดือนนะให้เขามีวิธีการ เพราะว่าหลังจากนี้มันจะอยู่ในขั้นตอนของการลงมือทำละแต่มิลินแถมให้เป็นสามเดือน นะจากราคา สามหมื่นเก้าพัน ตอนนี้ยังให้ สองหมื่นเก้าพัน อยู่นะคะ ที่สองก็คือเป็นคอร์สออนไลน์เรียกว่า budget ยังไม่พอแล้วกันในการที่จะมา private นะคะมิลินก็มีในเรื่องของคอร์สออนไลน์นะคะของออนไลน์ในการทำธุรกิจนะกัน จริงๆมิลินตั้งไว้ที่เท่านี้เลยนะแต่ตอนนี้ ยังไม่มีเนื้อหายังไม่ได้คิดคอร์สใดๆเลยนะคะก็คือมิลินให้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ซึ่งมันจะขึ้นไปเรื่อยๆถ้ามีเนื้อหาแล้วเวลาที่เราเนื้อหามาใส่อย่างเช่นคอร์ส content นี่คือแบบพออัดเนื้อหาไปแบบโอ้โหรู้สึกมันเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่ามันมันได้เยอะแล้วการที่มีรีวิวต่างๆเงี้ยมันยิ่ง confirm ว่าเอ่อตัวหลักสูตรนะคะตัวเนื้อหาพวกนี้มันได้ผลนะเพราะฉะนั้นอันนี้มิลินเริ่มจะอยากจะขยับราคาแล้วเพราะมันใช้พลังมากๆเหมือนกันนะคะอ่ะอันนี้ สี่พันเก้าร้อย ตัวนี้แถมมีแถมด้วยนะมีแถมพวกการทำ มีโบนัสซึ่งเดี๋ยวมาบอกแล้วกัน สามนะคะ ในเรื่องของตอนนี้ที่เปิดเป็นคอนเทนต์จะเปิดอยู่แล้วในวันที่สิบคอนเทนต์ Secret เป็นคอร์สออนไลน์ สามพันเก้าร้อย โบนัสเป็นคอร์สพาดหัว เกิดใครไม่สามารถยังงบไม่พอ คุณเอาอีบุ๊กไปก่อน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังแบบไม่มี budget ก็คือ สามพันเก้าร้อย คุณสามารถเป็นอีบุ๊กได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครลงคอร์สคอนเทนต์แล้วนะคะ ตัวนี้อีบุ๊กฟรีเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงใครที่ลง private นะคะ ก็ได้เรื่องของการทำคอนเทนต์ไปเลยนะคะ เพราะว่ามิลินเอ่อเซิร์ฟให้กับคนที่ private แล้วกัน เขาติดอะไรอย่างเงี้ย มิลินก็จะมาช่วยพาเขาผ่านจุดนั้นไปให้ได้นะคะ ติดใน เพราะว่าการทำออนไลน์มันเป็นเรื่องของคอนเทนต์หลักๆเลยนะ คือการทำคอนเทนต์ถ้าเกิดคุณทำได้อย่างเงี้ย คุณก็จะไปทำธุรกิจที่ทำอยู่ หรือธุรกิจใหม่ก็ได้ อย่างเงี้ย เออ มิลินก็กลายไปว่าต้องเปิดธุรกิจตรงเนี้ย เปิด เปิดคอร์สตรงเนี้ยเพื่อที่จะเซิร์ฟ เนี่ย จากการที่มิลินถามตัวเองว่ามิลินจะทำอย่างไรให้เขาได้มากขึ้น จะทำให้เขามีผลลัพธ์อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือจากการที่มิลิน list มาจากข้อ หนึ่งถึงสี่ ที่บอกไป สี่ วิธีนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาแล้วกันนะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ